เก้า เคล็ดลับธรรมชาติบำบัดโรคกับสิ่งที่หาง่ายใกล้ตัว ถ้าคุณมีอาการเหล่านี้เช่นปวดหัว แพ้ฝุ่นละออง นอนไม่หลับ หงุดหงิด ความดันโลหิตสูง ท้องร่วง ความจำเสื่อม ไอ จาม และอาหารไม่ย่อย หลายคนก็คงคิดถึงยา ยาซื้อแต่ยา ยา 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 แต่ความจริงแล้ว เรามีเคล็ดลับดีๆ โดยการใช้ธรรมชาติบำบัดบำบัดโรค ซึ่งกับสิ่งที่หาง่ายใกล้ตัวนำมาใช้บำบัดโรคต่างๆเหล่านี้ได้ เรามาฟังกันครับ เก้า เคล็ดลับธรรมชาติบำบัดโรค เริ่มด้วยข้อแรกก็คือปวดหัว ถ้าคุณมีการปวดหัว คุณสามารถจะกินปลาพร้อมน้ำขิงช่วยในการบรรเทาอาการปวดหัวลงได้ ข้อที่สอง แพ้ฝุ่นละอองก็แก้ได้โดยการกินโยเกิร์ตหรือนมเปรี้ยว ธรรมชาติบำบัดโรคข้อที่สาม เรื่องของการนอนไม่หลับ แก้ง่ายๆก็โดยการดื่มน้ำผึ้ง ซึ่งในน้ำผึ้งนั้นจะมีฤทธิ์ที่กล่อมประสาท ธรรมชาติบำบัดโรคข้อที่สี่ เรื่องของอาการหงุดหงิด แก้โดยการกินข้าวโพด ซึ่งจะสามารถลดความเครียดและความวิตกกังวลได้ ห้า ความดันโลหิตสูง แก้โดยการกินผักขึ้นฉ่าย ช่วยปรับระดับความดันเลือดให้เป็นปกติ ข้อที่หก เรื่องของท้องร่วง สามารถแก้ไขได้โดยการกินแอปเปิลสดทั้งเปลือก นี่ง่ายมากเลยครับ เคล็ดลับธรรมชาติบำบัดโรคข้อที่เจ็ด เรื่องของความจำเสื่อม วิธีแก้ก็ง่ายนะครับ โดยการกินหอยนางรม หอยแครง หอยชนิดต่างๆ ซึ่งมีสังกะสีช่วยในการบำรุงสมอง ซึ่งก็สามารถแก้อาการความจำเสื่อมได้ เคล็ดลับข้อที่แปด เคล็ดลับธรรมชาติบำบัดโรคก็คือเรื่องของไอจาม แก้โดยการกินพริกแดงหรือสมุนไพรที่สกัดจากพริกแดง และเคล็ดลับธรรมชาติบำบัดโรคข้อสุดท้าย ข้อที่เก้า เรื่องของอาหารไม่ย่อย สำหรับอาหารไม่ย่อยนั้นวิธีแก้ไขก็ไม่ยากครับ โดยการชงชากระเพรารสจุกเสียด ซึ่งมันจะช่วยขับลมได้แก้อาการอาหารไม่ย่อยได้นะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือ เก้า เคล็ดลับธรรมชาติบำบัดโรค